ใต้กรุงเทพมีอะไรที่เราไม่เคยถูกสอน เรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่งที่ก้าวเข้าไปในเงามืดของประวัติศาสตร์ไทย เพื่อค้นหาความจริงที่ถูกลบออกจากทุกตำรา แต่เมื่อเธอเข้าใกล้คำตอบ กลับพบว่าสิ่งที่รอเธออยู่ไม่ใช่ความรู้ แต่คือคำสาปที่ไม่มีใครหนีรอด แล้วคุณล่ะกล้าดูจนจบหรือไม่ ประวัติศาสตร์ประเทศไทยใน สิบ นาที ตอนที่หนึ่ง แผ่นดินที่ถูกลืม ดินแดนแห่งนี้เคยไร้ชื่อ ก่อนผู้คนจะเรียกขานว่า สยาม หรือ ไทย มันเป็นเพียงแผ่นดินเปียกฝนลุ่มแม่น้ำไหลเชี่ยว มีภูเขาคลุมด้วยหมอกและผืนป่าที่เต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องของสัตว์ยามค่ำ ผู้คนกลุ่มแรกเดินทางมาพร้อมไฟ ไฟที่จุดเพื่อไล่เสือแต่กลายเป็นไฟแห่งอารยธรรม พวกเขาไม่รู้จักคำว่าประเทศ แต่รู้จักคำว่าบ้านรู้จักความรักในดินที่เหยียบรู้ว่าฝนที่ตกไม่ใช่แค่เปียกแต่คือชีวิต เมื่อกลุ่มแรกปลูกข้าวและสร้างครอบครัว กลุ่มถัดมาก็เดินทางเข้ามาพร้อมภาษาใหม่ศาสนาใหม่และดวงตาที่มองเห็นสิ่งแปลกปลอมมากกว่ามิตรภาพ แผ่นดินจึงเริ่มสั่นไหวไม่ใช่จากแผ่นดินไหวธรรมชาติ แต่จากการสั่นของดาบการกระแทกของโล่ เสียงกลองศึกเริ่มดังขึ้นก่อนใครจะเข้าใจว่ากำลังต่อสู้อะไรอยู่ เด็กหญิงคนหนึ่งชื่อ มันทา เกิดในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา เธอไม่เคยได้ยินคำว่ากษัตริย์ไม่รู้ว่าพระเจ้าอยู่หัวคือใคร แต่เธอรู้ว่าพ่อกลับบ้านช้าลงและแม่เริ่มร้องไห้บ่อยขึ้นเมื่อมีเสียงกลองจากฝั่งใต้ วันหนึ่งขบวนของคนแปลกหน้าเดินผ่านหมู่บ้าน พวกเขาสวมผ้าไหมสีแดงเลือดหมูพูดภาษาที่มันทาฟังไม่ออก แต่สิ่งที่เธอจำได้ไม่ลืมคือสายตาของผู้นำขบวนเงียบเย็นชาและว่างเปล่าราวกับคนที่เคยฆ่ามามากเกินจะนับได้ หลังจากคืนนั้นพ่อของมันทาหายตัวไป ไม่มีใครอธิบายไม่มีศพให้ฝังไม่มีแม้แต่คำลาของสุดท้าย แม่ของเธอเริ่มทำเครื่องบูชาให้กับเจ้าที่เจ้าทางทุกค่ำ แต่คำอธิษฐานนั้นไม่ได้ขอให้ฝนตกไม่ได้ขอให้ข้าวงอกงาม มันเป็นคำขอที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น เวลาผ่านไปไม่กี่เดือนบ้านเรือนเริ่มเงียบ เพื่อนบ้านหายไปทีละคนสัตว์เลี้ยงถูกปล่อยให้อดตาย เสียงกลองศึกเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงสวดมนต์แต่ไม่ใช่สวดเพื่อสันติ มันเป็นบทสวดที่มาพร้อมกลิ่นคาวเลือดและควันไฟ มันทาโตขึ้นโดยไม่รู้จักรอยยิ้มของพ่อ แต่เธอรู้จักความเย็นของน้ำตาแม่รู้จักเสียงร้องไห้ที่กลั้นไม่อยู่ในตอนกลางคืน เธอเริ่มสงสัยว่าจริงๆแล้วประเทศคืออะไร มันเป็นแค่คำหรือมันคือเหตุผลที่ทำให้ผู้ชายหายไปและเด็กกลายเป็นผู้ใหญ่โดยไม่รู้ตัว เมื่อเธออายุได้สิบหกปีมันทาเดินขึ้นเขาลูกหนึ่งหลังหมู่บ้าน ที่นั่นมีซากหินสลักบางส่วนฝังครึ่งหนึ่งอยู่ในดิน บนผิวหินมีอักษรโบราณที่เธออ่านไม่ออก แต่เลือดที่หยดจากนิ้วเธอหลังจากเธอเผลอแตะคมของหินกลับหยดลงพอดีตรงคำว่าสุวรรณภูมิ ทันใดนั้นลมหอบหนึ่งพัดผ่านดินเริ่มเคลื่อนไหว ใต้แผ่นดินนั้นมีบางอย่างกำลังตื่นขึ้น ตอนที่สองเสียงใต้แผ่นดิน มันทายืนนิ่งอยู่หน้าก้อนหินนั้นลมหอบที่ผ่านมากลับกลายเป็นลมหายใจจากสิ่งที่มองไม่เห็น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากใต้ฝ่าเท้า ไม่ใช่เสียงธรรมดามันเป็นเสียงคร่ำครวญเสียงของผู้คนมากมายที่เหมือนกำลังถูกขังไว้ใต้แผ่นดิน เธอถอยหลังโดยสัญชาตญาณแต่ก็หยุดทันทีเมื่อเห็นว่าต้นไม้รอบตัวเริ่มสั่นไหวทั้งที่ไม่มีลมพัด ในมือของเธอยังมีเลือดที่หยดลงบนอักษรสุวรรณภูมิ และมันเริ่มเปล่งแสงสีทองออกมาเบาๆราวกับตอบรับเสียงที่ลอยขึ้นจากโลกเบื้องล่าง ทันใดนั้นมันทารู้สึกถึงอะไรบางอย่างข้างหลัง ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์มันเป็นเพียงเงาเงาดำที่ยาวเกินกว่าร่างใดควรจะเป็น เธอไม่หันกลับไป เพราะเธอรู้โดยไม่ต้องมีใครสอนว่าบางสิ่งในดินแดนโบราณนี้ไม่ควรถูกจ้องมองโดยตรง เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นใกล้หู เป็นภาษาแปลกประหลาดแต่มันทากลับเข้าใจ เลือดของเจ้าคือกุญแจเจ้าคือสายเลือดที่ถูกสาป ใจของมันทาเต้นแรงจนหูอื้อ เธอจำได้ว่าแม่เคยพูดถึงหญิงคนหนึ่งในตำนานประจำตระกูลหญิงที่เลือกความลับเหนือความรักและถูกจารึกไว้ในเรื่องเล่าที่ไม่มีใครอยากท่องจำ ขณะที่เธอกำลังจ้องมองแสงบนหิน ภาพในหัวก็เริ่มปะติดปะต่อ แม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อก่อนเคยเป็นสนามรบ เจดีย์กลางเมืองกรุงเคยฝังไม่ใช่แค่กระดูกพระแต่รวมถึงอาวุธและคำสาปที่รอเวลาถูกปลุก และในสายเลือดของมันทาคือเชื้อสายของผู้หญิงคนเดียวที่เคยทรยศอาณาจักรเพื่อชายที่เธอรัก เธอกำหมัดแน่นน้ำตาคลอในตา แต่ไม่ใช่เพราะกลัวเป็นเพราะความจริงที่ไม่อาจเปลี่ยน เสียงกระซิบเงียบหาย แทนที่ด้วยความเงียบที่หนักแน่นเหมือนทั่วทั้งป่าหยุดหายใจ แล้วแสงจากอักษรสุวรรณภูมิก็ดับลง แต่ก่อนที่เธอจะขยับตัว หินแผ่นนั้นก็เริ่มเลื่อนออกจากกันอย่างช้าๆเผยให้เห็นช่องทางลับลึกลงไปใต้พื้นโลก มันทาจ้องไปยังความมืดสนิทเบื้องล่าง ในใจเธอมีทั้งคำถามคำสาบานและความสงสัยที่มากเกินกว่าคำว่าอยากรู้ เสียงกลองศึกโบราณเริ่มดังเบาๆจากใต้ดิน เหมือนเรียกหาใครบางคนหรืออาจจะเตือนว่าอะไรบางอย่างกำลังกลับมา เธอหยิบสร้อยเส้นหนึ่งขึ้นมาจากในอกเสื้อ มันเป็นของพ่อสร้อยที่ไม่เคยรู้ว่ามีแต่ตอนนี้กลับอยู่ในมือเธออย่างไม่สมเหตุสมผล หัวใจเธอกำลังบอกว่าพ่ออาจอยู่ข้างล่างนั้น หรือไม่ก็สิ่งที่เคยเป็นพ่อ มันทาหลับตาสูดลมหายใจครั้งสุดท้ายก่อนจะย่างเท้าลงสู่บันไดโบราณ แต่ทันทีที่ฝ่าเท้าสัมผัสขั้นแรก เสียงคำรามดังขึ้นจากใต้บาดาล ตามมาด้วยเงาดำหลายสายที่พุ่งขึ้นจากช่องแคบปกคลุมทุกสิ่งรอบตัวเธอ ในขณะนั้นเองแผ่นดินก็เริ่มสั่นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่จากดินถล่มหรือสายลม แต่จากการปลุกสิ่งที่หลับไหลมาเกินพันปี และเมื่อมันทางเงยหน้าขึ้นอีกครั้งเธอไม่ได้อยู่บนเขาอีกต่อไป แต่สิ่งที่เธอเห็นคือภาพของกรุงเทพมหานคร ในแบบที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน แสงไฟจากอนาคตดับลงพร้อมกันทั่วเมือง และในความมืดนั้นเสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงที่เธอคุ้นเคย เสียงของแม่ ที่ไม่ได้พูดคำว่า รัก แต่พูดว่า เนื้อเรื่องตัดจบณจุดนี้เพื่อเปิดช่องให้ดำเนินต่อในตอนถัดไป ตอนที่สามเมืองที่ไม่เคยถูกบันทึก เสียงของแม่แทรกผ่านความมืดนั้นไม่ดังไม่เร่งเร้า แต่ทิ่มแทงหัวใจมันทาด้วยความเจ็บที่เธออธิบายไม่ได้ อย่าเปิดมันมันยังไม่ถึงเวลา มันทายืนนิ่งใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก เสียงนั้นไม่ใช่เพียงความทรงจำมันเหมือนจริงเหมือนแม่อยู่ตรงนั้นอยู่ข้างเธอ แต่รอบกายกลับว่างเปล่า ไม่มีแม่ไม่มีหินไม่มีต้นไม้ มีเพียงแสงสีเทาที่ลอยล่องกลางอากาศและเมืองเมืองที่เธอไม่เคยเห็น ตึกสูงเรียงรายอย่างไร้ทิศ ไม่มีผู้คนไม่มีเสียงรถ แต่มีเศษธงชาติไทยขาดวิ่นปลิวอยู่กลางถนนที่แตกระแหง ไม่มีใครอธิบายว่าที่นี่คือที่ไหน แต่ในใจมันทารู้ลึกลงไปมันคือกรุงเทพ กรุงเทพที่ไม่เคยถูกบันทึกในแผนที่ใดเลย เธอเดินไปอย่างช้า หาหะ ทุกย่างก้าวนั้นเบาหวิวแต่กลับหนักในความรู้สึก ทุกซอกตึกทุกประตูที่ปิดสนิทต่างเต็มไปด้วยสายตาที่มองมาแต่ไม่มีผู้ใด ริมถนนมีกล่องเหล็กขึ้นสนิมวางเรียงกันเป็นระเบียบ บนกล่องมีสลักคำว่าบันทึกชาติ แต่เมื่อมันทาเปิดออกกลับไม่ใช่หนังสือไม่ใช่เอกสาร ภายในคือหน้าคนดวงตายังคงเปิด ริมฝีปากขยับเบาๆพึมพำประโยคเดิมซ้ำไปมา เจ้าต้องคืนมันเจ้าต้องคืนมันเจ้าต้องคืนมัน มันทาถอยหลังมือสั่นใจเต้นผิดจังหวะ เธอพยายามถามว่าคืนอะไร แต่ไม่มีใครตอบมีเพียงลมหอบหนึ่งที่พัดเศษผ้าขาวบางผ่านหน้าเธอ ผ้าผืนนั้นหยุดลงตรงปลายเท้าเธอ บนนั้นมีอักขระลายไทยโบราณเขียนด้วยหมึกดำจางๆว่า ธิดาแห่งคำสาบานจงเลือกความจริงหรือการลืม เสียงคำรามบางอย่างเริ่มว่ามาจากใต้พื้นเมือง แผ่นดินเริ่มสั่นอีกครั้งแต่มันไม่เหมือนการถล่ม มันเหมือนกับสิ่งที่อยู่ใต้กรุงเทพกำลังคลานขึ้นมา มันทาวิ่ง เธอไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะหลบอะไร แต่เธอรู้ว่าถ้าเธอหยุดทุกอย่างจะจบลงที่ตรงนี้ และจะไม่มีใครจำชื่อเธอได้อีก เธอวิ่งผ่านรูปปั้นนักรบหินที่แตกร้าว แต่ละตัวยืนถือพระแสงดาบปักไว้ตรงกลางหัวใจตนเอง ใต้ฐานเขียนไว้ว่าคนดีในประวัติศาสตร์ไม่มีวันรอดพ้นจากมัน เธอวิ่งจนถึงหน้าประตูโบราณบานหนึ่ง ประตูนั้นสูงกว่าสามเมตรทำจากไม้สักแกะลายเทพเจ้าหน้ากระบี่ มันปิดสนิทแต่เธอได้ยินเสียงบางอย่างจากอีกฝั่งเสียงที่คุ้นมาก เสียงของพ่อ เขาเรียกชื่อเธอช้าช้าชัด หาหะ มันทาอย่าเชื่อสิ่งที่เห็นมันคือกับดักทุกอย่างที่เจ้ารู้ถูกเขียนขึ้นใหม่ มือของเธอสั่น น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว พ่อยังมีชีวิตอยู่หรือบางส่วนของเขายังถูกขังไว้ข้างใน เธอวางมือบนลูกบิดทองเหลือง ทันใดนั้นภาพเมืองรอบตัวก็ดับไปทันที ทุกอย่างกลายเป็นสีดำสนิท มีเพียงเสียงหัวใจของเธอที่ดังดังจนน่ากลัว จากความมืดนั้นมีแสงจางๆส่องออกมาจากซอกเล็กๆของประตู เธอรู้ว่าเธอกำลังจะเลือกสิ่งที่ไม่มีวันถอยหลังได้อีก แต่ก่อนที่เธอจะเปิดประตู เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากเบื้องหลังเสียงผู้หญิงแก่ที่เธอไม่เคยเห็นหน้าแต่รู้สึกเหมือนเคยได้ยินมาทั้งชีวิต ถ้าเจ้าเปิดบานนั้นเจ้าจะไม่ใช่มันทาอีกต่อไป เธอหันกลับ และในเงานั้นร่างของหญิงชราในชุดไทยสีดำก็ยืนอยู่ ดวงตาของนางไม่สะท้อนแสงไม่แสดงอารมณ์ หญิงชราเพียงแต่พูดอีกครั้ง ชัดเจนกว่าเดิม หนักแน่นกว่าเดิม เจ้ากำลังจะกลายเป็นสิ่งที่เจ้าตามหาและเมื่อถึงเวลานั้นเจ้าจะต้องเลือกระหว่างความทรงจำของแผ่นดินหรือชีวิตของผู้ที่เจ้ารัก มันทาชะงัก มือยังจับบานประตู หัวใจยังอยากรู้อยากเข้าไปอยากรู้ความจริงทั้งหมด แต่ตอนนี้เธอไม่แน่ใจแล้วว่า สิ่งที่รออยู่หลังประตูนั้นคือคำตอบหรือกับดัก และก่อนที่เธอจะได้ตัดสินใจ เสียงระฆังโบราณก็ดังขึ้นก้องเมือง เสียงเดียวกับในตำนานที่เคยกล่าวไว้ว่า เมื่อระฆังศักดิ์สิทธิ์ดังขึ้นโดยไม่มีคนตีแผ่นดินจะตื่นและทุกคำโกหกจะกลายเป็นเนื้อหนัง เสียงระฆังยังคงกังวาน และมันทายังยืนอยู่ตรงนั้น ไม่เปิดประตู ไม่ถอยกลับ ทุกสิ่งนิ่ง เหมือนเวลาหยุด แล้ว ตอนที่สี่เส้นทางที่ไม่มีใครได้กลับมา แสงสุดท้ายจากรอยแยกประตูลับเลือนหายไป แต่เสียงระฆังยังดังต่อเนื่องช้าหนักและทรงพลัง มันไม่ใช่เพียงเสียงระฆังแต่เป็นเสียงของการตื่นรู้ เสียงของบางสิ่งที่ซ่อนเร้นมายาวนานในเงาของแผ่นดิน มันทายืนอยู่ท่ามกลางความเงียบที่หนักแน่น โลกทั้งใบราวกับหยุดหายใจมือของเธอยังจับบานประตูอยู่ดวงตาไม่กระพริบ ในห้วงจิตมีทั้งคำถามความกลัวความโกรธและความคิดถึงปะทะกันยุ่งเหยิง ด้านหลังยังมีหญิงชราในชุดไทยสีดำยืนเงียบ ใบหน้าไม่เปลี่ยนไม่มีรอยยิ้มไม่มีอารมณ์ใดแฝงอยู่ แต่แววตาคู่นั้นเหมือนอ่านความคิดของมันทาได้ทุกถ้อยคำ ทุกประตูมีราคาของมัน เสียงของหญิงชราดังขึ้นอีกครั้ง ถ้าเจ้าเปิดเจ้าจะไม่มีสิทธิ์เลือกอีกต่อไป มันทาไม่ได้ตอบ แต่เธอรู้ว่าเธอไม่อาจถอย เธอไม่ได้มาถึงตรงนี้เพียงเพราะอยากรู้ความลับของอดีต เธอมาถึงเพราะบางส่วนของเธอเป็นส่วนหนึ่งของมัน เธอหลับตาสูดลมหายใจลึกและดึงประตูนั้นเบา หาหะ แต่ก่อนที่ประตูจะเปิด ภาพบางอย่างแล่นเข้ามาในหัว ภาพของพ่อเดินอยู่ในหุบเขาลึกที่ไม่มีทางขึ้นไม่มีแสงสว่าง เขาถูกล่ามด้วยโซ่ทอง และรอบตัวเขาเต็มไปด้วยคนที่ไม่มีใบหน้า พวกเขาทุกคนกำลังร้องไห้แต่ไม่มีเสียงหลุดออกมาเลยแม้แต่หยดเดียว มันทาสะดุ้งลมหายใจขาดห่วง หญิงชรายังคงจ้องเธอเงียบ หาหะ แล้วก็ยื่นสิ่งหนึ่งมาให้เป็นดอกไม้แห้งสีเทา เจ้าเคยรู้ไหมว่าดอกไม้ชนิดนี้เคยใช้ปิดปากคนทั้งเมือง มันทารับดอกไม้นั้นมาด้วยมือที่สั่น เมื่อสัมผัสมันแหลมคมจนเจ็บ แต่เธอกลับไม่ปล่อยมันจากมือ จากนั้นหญิงชราก็เอื้อมมือแตะหน้าผากของมันทา ทันใดนั้นร่างกายของเธอก็เหมือนถูกดูดเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง โลกที่ไม่มีสีไม่มีเสียงไม่มีเวลา เธอลืมตาขึ้นอีกครั้งในที่ที่เธอไม่เคยเห็น ห้องโถงกว้างใหญ่ล้อมรอบด้วยผนังหินอักษรโบราณ พื้นเป็นกระจกดำที่สะท้อนภาพของเธอแต่ไม่ใช่ในร่างปัจจุบัน ภาพที่สะท้อนอยู่คือผู้หญิงอีกคนในชุดขาว มีมงกุฎทองวางบนหัวมีดวงตาแดงฉานเต็มไปด้วยน้ำตา เธอยืนร้องไห้อยู่ในห้องนั้นมานานเท่าใดแล้วไม่มีใครบอกได้ เสียงหนึ่งกระซิบขึ้นมาอีกครั้งในหัวของมันทา เธอคือเราและเราคือความผิดพลาดที่ไม่มีใครให้อภัย มันทาหันซ้ายขวาไม่มีใครอยู่ แต่ภาพสะท้อนในพื้นยังคงร้องให้มองมาที่เธอและพูดคำสุดท้ายว่า จงเลือกให้ต่างจากเราก่อนที่ประวัติศาสตร์จะซ้ำ จากนั้นแสงทั้งห้องก็ดับลงเหลือเพียงจุดเดียวส่องไปยังบันไดหินที่ทอดลึกลงไปไม่เห็นจุดสิ้นสุด มันทาค่อยๆเดินเข้าไปอย่างช้า หาหะ เสียงฝีเท้าเธอกระทบพื้นหินแห้งกรัง แต่ละขั้นที่เดินลงมาเหมือนฝังความทรงจำของเธอไว้ทีละส่วน เสียงจากเบื้องล่างเริ่มดังขึ้น เสียงของคนหลายร้อยคนที่พูดพร้อมกัน เจ้ามาช้าเกินไปทุกอย่างเริ่มแล้วไม่มีใครหยุดมันได้อีกต่อไป เธอวิ่ง หัวใจเต้นแรง เธอต้องรู้ให้ได้ว่ามันคืออะไร อะไรที่เริ่มขึ้นแล้วอะไรที่ไม่มีวันหยุดได้ และเธอก็มาหยุดอยู่หน้าประตูบานสุดท้าย บานประตูนั้นไม่มีลูกบิด แต่มีช่องเล็กๆสำหรับวางบางสิ่งบางอย่าง มันทาหยิบดอกไม้แห้งสีเทาออกมาวางลงบนช่องนั้น ทันใดนั้นอักษรบนผนังเรืองแสงขึ้นช้า หาหะ และมีเสียงคล้ายเสียงลมหายใจของใครบางคนดังจากข้างใน เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวรอให้ประตูเปิด แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีเพียงเสียงเดียวที่ดังออกมา เสียงที่เหมือนจะคุ้นเคยเหลือเกิน เสียงที่เธอได้ยินครั้งสุดท้ายในวันที่พ่อหายไป มันทาลูกยังอยากรู้จริงๆใช่ไหมว่าทำไมพ่อถึงไม่กลับบ้านวันนั้น เธอขยับริมฝีปากแต่ยังไม่ทันตอบ แสงทั้งหมดก็ดับลง และความเงียบกลับมาอีกครั้ง ไม่มีประตูเปิด ไม่มีแสง ไม่มีคำตอบ มีเพียงมันทาที่ยืนอยู่ในความมืด พร้อมคำถามในใจที่ดังยิ่งกว่าระฆังศักดิ์สิทธิ์ ตอนที่ห้า คำสารภาพสุดท้าย ไม่มีเสียงตอบ ไม่มีแสงไม่มีเวลา มีเพียงความมืดที่ล้อมมันทาไว้ทุกด้าน ราวกับโลกทั้งใบลืมไปแล้วว่าเคยมีใครยืนอยู่ตรงนี้ แต่ในความมืดนั้นเสียงหนึ่งกลับยังคงชัดเจน เสียงของพ่อชัดพอที่จะบาดลึกลงในใจยิ่งกว่าใบมีด ถ้าลูกฟังต่อลูกจะไม่กลับไปเป็นคนเดิมได้อีกแล้ว มันทายืนนิ่งร่างกายแข็งทื่อแต่หัวใจเต้นถี่ เธอไม่ได้ตอบคำถามนั้นไม่ได้แม้แต่หายใจ เพราะเธอรู้คำพูดต่อไปจะเปลี่ยนเธอไปตลอดกาล แล้วเสียงนั้นก็เริ่มต้น เนิบช้า เต็มไปด้วยความช้ำที่กดทับมากว่า ยี่สิบ ปี ในวันที่พ่อหายไปมันไม่ใช่การจากลาโดยตั้งใจ มันคือการแลกแลกชีวิตหนึ่งเพื่อรักษาความลับที่คนทั้งประเทศไม่เคยควรรู้ เสียงนั้นขาดห้วงไปช่วงหนึ่งก่อนจะพูดต่อ ที่ใต้กรุงเทพไม่ใช่เพียงแค่ตำนานมันคือบันทึกของผู้ถูกลบ คนที่เคยมีตัวตนแต่ต้องถูกลืมเพื่อให้ใครบางคนได้กลายเป็นวีรบุรุษ มันทาหลับตาภาพในหัวหมุนเร็วอย่างควบคุมไม่ได้ ภาพของอาณาจักรโบราณ ภาพของเด็กหญิงที่ไม่เคยเข้าใจว่าเหตุใดแม่ถึงเงียบ และภาพของชายผู้เดินออกจากบ้านไปโดยไม่มีสัญญาว่าจะกลับมา เสียงของพ่อยังคงเล่าต่อหนักแน่นขึ้น พ่อเคยเป็นหนึ่งในผู้พิทักษ์ความจริงเหล่านั้น เราได้รับคำสั่งให้เฝ้าบางสิ่งไว้ใต้ศาลาที่ไม่มีชื่อ ที่นั่นคือที่ซึ่งเวลาหยุดนิ่งและคำโกหกเริ่มต้น พ่อเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นได้ยินสิ่งที่ไม่ควรได้ยิน มันทากัดริมฝีปากจนเลือดซึม คำพูดเหล่านี้ทำให้ทุกสิ่งที่เธอเคยรู้เคยเชื่อเริ่มสั่นคลอน โรงเรียนที่เธอเคยเรียน เพลงชาติที่เธอเคยร้อง พิธีกรรมที่ทุกคนทำซ้ำอย่างเชื่อฟัง หากมันคือภาพลวงตาใครกันที่อยู่เบื้องหลัง เสียงของพ่อเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพูดคำหนึ่งที่ทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้น และเจ้า มันทา เจ้าคือกุญแจสุดท้ายของบันทึกนั้น ทุกคำที่ได้ยินเปรียบเสมือนค้อนกระแทกเข้ากลางอก มันทาไม่เข้าใจหรืออาจจะไม่อยากเข้าใจ เธอเดินไปข้างหน้าในความมืดจนกระทั่งฝ่าเท้าแตะบางสิ่งเย็นเยียบ มันคือแผ่นหินเรียบ ไม่มีลวดลายไม่มีชื่อไม่มีสี แต่เธอรู้ทันทีว่านี่คือหลุมศพของคนเป็น สถานที่สำหรับผู้ที่ยังหายใจแต่ไม่มีสิทธิ์ในโลกเบื้องบนอีกต่อไป เสียงหนึ่งจากด้านในฝาหินเอ่ยขึ้น ไม่ใช่เสียงของพ่อไม่ใช่เสียงของหญิงชรา แต่เป็นเสียงของเธอเอง เสียงที่เธอไม่เคยพูดออกมาดังๆแต่เก็บไว้ในใจตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ถ้าความจริงคือสิ่งที่ทำให้พ่อไม่กลับมาฉันควรรู้หรือไม่ และก่อนที่เธอจะได้คำตอบ แผ่นหินก็เริ่มสั่นเสียงกระซิบรอบตัวเธอเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เพียงประโยคซ้ำซาก มันเป็นเรื่องเล่าที่ไม่เคยมีใครได้ยิน ครั้งหนึ่งเคยมีหญิงสาวผู้ถูกลืมชื่อจากหน้าประวัติศาสตร์ เธอมีเลือดเดียวกับผู้สร้างแผ่นดินและน้ำตาเดียวกับผู้ทำลายมัน เธอถูกเลือกไม่ใช่เพราะโชคชะตาแต่เพราะใครบางคนเขียนเรื่องราวให้เธอต้องเดินตาม มันทาหันซ้ายขวาไม่มีใครปรากฏ แต่เสียงยังเล่าอย่างต่อเนื่อง และเมื่อเธอเดินถึงจุดสิ้นสุดของบันไดหินนั้นเธอจะพบว่า เสียงหยุด ไม่มีคำว่าพบว่าอะไร ไม่มีประโยคต่อ ไม่มีใครตอบเธออีก แสงเดียวในห้องเริ่มสลัวลง เหมือนเรื่องราวทั้งหมดจงใจหยุดอยู่ตรงนี้ ปล่อยให้ความอยากรู้กลายเป็นไฟที่ลุกไหม้ในใจเธอ เผาผลาญทุกสิ่งที่เธอเคยเป็นแต่ยังไม่ให้เธอเข้าใจมันทั้งหมด เธอยืนอยู่นานนานเกินกว่าที่ใครคนหนึ่งควรอยู่ในความมืด แต่มือของเธอยังจับดอกไม้แห้งนั้นไว้แน่น สายตายังจ้องไปยังห้องที่ไม่มีประตู และหัวใจยังคงเต้นแม้ไม่รู้ว่าเต้นเพื่อรออะไรอีกต่อไป จนกระทั่ง อนจบชื่อที่ไม่เคยถูกเขียน เสียงฝีเท้าจากเบื้องหลังดังชัดเจนขึ้นเรื่อย หาหะ แต่มันทาไม่ได้หันกลับไปอีกแล้ว เพราะในใจเธอรู้สิ่งที่เดินมาหาเธอไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือคำตอบสุดท้ายที่เธอตามหามาทั้งชีวิต ลมหายใจหนึ่งผ่านลำคอเธออย่างเงียบงัน มือของเธอคลายออกจากดอกไม้แห้งสีเทา มันตกลงกระแทกพื้นและในเสี้ยววินาทีนั้น เงาสีทองก็ปะทุจากพื้นหินใต้เท้าส่องสว่างทั้งห้องในชั่วพริบตา แสงนั้นไม่ได้เจิดจ้าแต่มันอุ่น อุ่นเหมือนอ้อมกอดของแม่ อุ่นเหมือนตอนที่พ่อยังจับมือเธอเดินข้ามสะพานไม้สมัยเด็ก เธอมองเห็นประตูสุดท้ายเบื้องหน้า ซึ่งไม่มีอักขระไม่มีสลักชื่อ มันเป็นประตูว่างเปล่า ราวกับรอใครสักคนมาสร้างความหมายให้ มันทาเดินเข้าไปช้า หาหะ ก้าวอย่างคนที่ไม่ได้เดินด้วยความกลัวอีกต่อไป แต่เดินด้วยความเข้าใจ ในห้องนั้นไม่มีสิ่งของไม่มีความลับไม่มีอาคมหรือคาถา มีเพียงแผ่นกระจกวงใหญ่วางอยู่กลางห้องบนฐานหิน บนกระจกนั้นเขียนไว้ด้วยหมึกจางๆเพียงประโยคเดียว ทุกชาติจำเป็นต้องมีเรื่องโกหกเพื่อรักษาสิ่งที่จริงที่สุดไว้ เธออ่านมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนในที่สุดเธอหลับตา น้ำตาไหลจากขอบตาเงียบ หาหะ ไม่ใช่เพราะเศร้าหรือโกรธ แต่เพราะในที่สุดเธอก็เข้าใจแล้ว ความจริงบางอย่างไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อให้เล่าต่อ แต่มันมีไว้เพื่อให้ใครบางคนยอมเงียบเพื่อให้สิ่งอื่นดำรงอยู่ เสียงระฆังสุดท้ายดังขึ้น ไม่ใช่จากด้านนอกแต่จากข้างในตัวเธอเอง เสียงแห่งการเลือกเสียงแห่งการยอมรับ และเธอก็วางมือบนแผ่นกระจก แสงสว่างพวยพุ่งพุ่งออกจากกระจกนั้นราวกับเปิดฟ้าอีกครั้ง ภาพสุดท้ายที่เธอเห็นก่อนทุกอย่างจางหายไป คือเงาของผู้หญิงคนหนึ่งในชุดขาว ยืนอยู่บนยอดเขาถือหนังสือปกเปล่า และในหนังสือนั้นมีเพียงชื่อเดียวที่เขียนด้วยลายมือ มันทา และเบื้องหลังชื่อไม่มีตำนานไม่มีคำสรรเสริญ มีเพียงคำสั้นๆที่เขียนไว้ว่า ผู้เลือกจะจำในวันที่โลกเลือกจะลืม